เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หมีตีดูเหมือนข้าจะถูกเจ้าหลอกเข้าให้แล้ว ความจริงเจ้าไม่ได้ถูกพิษควบคุมตั้งแต่แรก มู่อิงซีดึงตัวถาเอ๋อที่พยายามเตรียมต่อสู้กับองครักษ์อย่างสุดความสามารถ ถาเอ๋อเจ้าเองก็ไปพร้อมกับพวกเขา หากเป็นไปได้ ช่วยข้าขอร้องให้เหรินยี่บอกวี่สือหง ให้รักษาโม่จิงอี้ แล้วดูแลเสี่ยวหาน อีกทั้งบอกฉีเหออีคอยเฝ้าระวังองค์หญิงถั่วย่า มีความเป็นไปได้อย่างมาก ที่นางจะมีความเกี่ยวข้องกับโม่เจิง แม่นางมู่ ท่านจะทำอะไร ทุกคนจะถอยออกไป คงไม่มีทางเป็นไปได้ อาศัยเพียงท่านผู้เฒ่าหมีคงจะต้านรับไม่ไหว ข้าไม่ไป โม่เจิงยังคงไม่ฆ่าข้าเป็นการชั่วคราว หลังโม่จิงอี้ตื่นขึ้นมาแล้ว หากจะวู่วามตามหาข้า ช่วยบอกเขา หากเขากล้ามา ข้าจะตายต่อหน้าเขา หากไม่หวังจะให้ข้าตาย ก็ให้พวกเขาบำรุงสุขภาพและสะสมกำลัง วันแรกเริ่มของเดือนหลังจากสองเดือนผ่านไป ให้นำกองกำลังทหารมาโจมตี สามารถยื้อเวลาออกไป แต่ห้ามมาก่อนเวลาเด็ดขาด มู่อิงซีทิ้งคำพูดนี้ไว้ ไม่สนใจองครักษ์ที่กำลังขัดขวาง พุ่งตัวตรงเข้าไปยังกลุ่มคนเหล่านั้นที่กำลังต่อสู้กัน เจ้านายของพวกเจ้าให้มาจับข้า แต่ไม่อนุญาตให้พวกเจ้าทำร้ายข้า หากข้าตาย ใครจะถอนพิษหานให้เจ้านายพวกเจ้า คำพูดนางทำให้องครักษ์ที่กำลังถือดาบเกิดความลังเล ความลังเลในชั่วครู่นั้น เก๋อเฉาที่อยู่ด้านหลังนางก็จัดการพวกเขาทั้งหมดอย่างไม่ปราณี พาท่านอ๋องสี่ของพวกเจ้าไป มู่อิงซีตะโกนไปทางทหารซุ่มทั้งสี่ ทหารซุ่มทั้งสี่ต่างคนต่างได้รับบาดเจ็บ คลานตัวมา ในคราแรกคิดอยากจะฝืนอย่างสุดกำลังเพื่อต่อสู้ แต่เมื่อได้ยินเสียงตะโกนของมู่อิงซี ชั่วขณะนั้นก็เกิดความลังเล พวกเขาต่างรู้ดี การต่อสู้กันครั้งนี้ หากสู้ต่อไป ท้ายที่สุดมีเพียงความตาย แต่นี่เป็นคำสั่งของท่านอ๋องซี ไป พวกเจ้าอยากให้เขาตาย พร้อมกับพวกเจ้าที่นี่หรือ หากเขาตาย ก็เท่ากับความพินาศย่อยยับของแคว้นเป่ยโม่ ทันใดนั้นทหารซุ่มทั้งสี่ก็ตื่นรู้ ใช่แล้ว ท่านอ๋องสี่ยังตายไม่ได้ หากท่านอ๋องสี่ตายอยู่ที่นี่ ยังจะมีใครที่สามารถขัดขวางความทะเยอทะยานที่เลวร้ายของโม่เจิงได้ เวลาต่อมาทหารซุ่มทั้งสี่ก็เปลี่ยนทิศทาง รวบรวมกำลังลากร่างโม่จิงอี้ที่เต็มไปด้วยบาดแผล แล้วถอยกลับออกไปยังด้านนอกห้องโถงใหญ่ ไม่ โม่จิงอี้ขัดขืน แต่ทั่วทั้งเสื้อผ้าบนร่างกายเขาเต็มไปด้วยเลือดตั้งนานแล้ว บาดแผลมากมายบนร่างกายมีเลือดไหลออกมาไม่หยุด เพียงแค่ขยับตัว เลือดก็ไหลออกมา สติเองก็แทบจะดับลงไป ทำให้เขาสลบ แล้วพาตัวไป ทหารซุ่มทั้งสี่ลงมือทำเช่นนั้นจริง อยากหนีหรือ ฝันไปเถอะ โม่เจิงและเย่ชงรู้สึกตกใจกับแผนการของพวกเขากำลังจะเข้าไปขัดขวาง แต่จะทำอย่างไรในเมื่อมีหมีตีคอยขัดขวางอย่างไม่กลัวตาย หมีตีตั้งใจว่าจะไม่สนใจชีวิต มีเพียงโจมตีไม่ป้องกันตัว ทุกกระบวนท่าล้วนจู่โจมไปยังหัวใจและศีรษะของโม่เจิง แม้จะไม่สำเร็จสักครั้ง แต่ก็ยังสามารถรั้งโม่เจิงไว้ได้ มู่อิงซีมองไปยังโม่จิงอี้และคนอื่น ที่ถอยออกจากห้องโถงใหญ่ แล้วยัดยาเม็ดหนึ่งเข้าไปในมือเก๋อเฉา กดเสียงเบาเอ่ยกำชับ กินลงไป จากนั้นปิดกำลังภายใน อีกสักพักตอนที่ข้าเรียกเจ้า เจ้าก็ลากตัวท่านผู้เฒ่าหมีออกไป อย่าหันกลับมา เชื่อข้า ข้ามีแผน ไม่มีทางยอมตายโดยง่าย พระชายา ต่อให้ในใจเก๋อเฉาจะอดทนไม่ได้อย่างไร แต่เมื่อถึงขั้นนี้ หากเขาชักช้าอีก มีความเป็นไปได้อย่างสูง ที่จะทำลายความตั้งใจของพระชายา มู่อิงซีเห็นเก๋อเฉากินเม็ดยาลงไปแล้ว ระเบิดควันในมือจำนวนมากจึงถูกโยนไปยังโม่เจิงและเย่ฉง โม่เจิงและเย่ฉงตอบสนองอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันก็หลบหลีกการโจมตีของหมีสี เข้าใจผิดว่าระเบิดควันเป็นอาวุธลับ จึงรวบรวมกำลังภายใน คิดอยากปัดมันออก แต่ชั่วขณะนั้นระเบิดควันก็ระเบิดออก ควันดำแพร่กระจายออกมาเต็มไปหมด ควันกระจายออกอย่างรวดเร็ว ทั่วทั้งห้องโถงใหญ่เต็มไปด้วยควันสีดำ เสียงไอดังขึ้นเป็นระลอก จากสายตาที่มองได้ชัดเจน ก็มองเห็นเพียงเงาที่กำลังเคลื่อนไหวของคน การต่อสู้หยุดลงกระทันหัน ภายใต้ควันดำ มู่อิงซีได้ยินเสียงเย่ชงร้องเรียกโม่เจิงอย่างร้อนใจ เก๋อเฉา มู่อิงซีเตือนให้เก๋อเฉาไปหาตัวท่านผู้เฒ่าหมี แต่ไม่ทันที่เก๋อเฉาจะก้าวเท้าออกไป กลับได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของท่านผู้เฒ่าหมี ตามมาด้วยเสียงล้มลงพื้นอย่างแรง ช่างไม่รู้จักกำลังตนเอง ท่านผู้เฒ่าหมี มู่อิงซีตามหาเสียงแล้วตามไปพร้อมเก๋อเฉา ในมือคลำดูก็พบว่าบนร่างท่านผู้เฒ่าหมีเต็มไปด้วยเลือด ส่วนหน้าท้องเขายังมีมีดเล่มหนึ่งแทงอยู่ ท่านผู้เฒ่าหมี อดทนไว้ เก๋อเฉาจะพาท่านหนีไป อาศัยควันที่คละคลุ้ง มู่อิงซีและเก๋อเฉาประคองหมีตีออกจากห้องโถงใหญ่ไปพร้อมกัน เมื่อพวกเขาเคลื่อนตัวไปยังประตู ควันในห้องโถงใหญ่ก็สลายออก องครักษ์ด้านนอกรู้สึกวิงเวียนเพราะควันพิษ แต่พิษนั้นไม่รุนแรง จึงเห็นพวกเขายกดาบขึ้นแล้วพุ่งตัวมา พระชายา ยังมีพิษอย่างเมื่อครู่หรือไม่ ไม่มี ใช้ไปหมดแล้ว ดังนั้นเก๋อเฉาจึงมอบท่านผู้เฒ่าหมีให้กับมู่อิงซี ยกดาบขึ้นแล้วเข้าไปขัดขวาง มู่อิงซีมองดูท่านผู้เฒ่าหมีที่ร่างกายเต็มไปด้วยเลือด ใจรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา เก๋อเฉากินยาไปก่อนหน้านั้น ดังนั้นควันพิษจึงไม่ส่งผลกระทบต่อเขามากนัก แต่ท่านผู้เฒ่าหมีที่ถูกวางยาพิษร้ายแรงตั้งแต่แรกนั้น เก๋อเฉา พาท่านผู้เฒ่าหมีไป เขาจะทนไม่ไหวแล้ว ไม่รอให้เธอพูดจบ ด้านหลังพวกเขาก็มีร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาลอบทำร้าย ใช้พลังฝ่ามือจู่โจมไปที่หลังของมู่อิงซี เธอไม่ทันรู้ตัว ผ่านไปเพียงชั่วพริบตา ร่างของเธอก็ลอยขึ้นไปในอากาศ เป็นท่านผู้เฒ่าหมีที่โผล่เข้ามาทางด้านหลังเธอ แล้วรับฝ่ามือนั้นไว้แทน ร่างของพวกเขาลอยละลิ้วออกไปจากห้องโถงใหญ่แล้วร่วงลงกับพื้น ไม่ มู่อิงซีคลานขึ้นมา รีบเข้าไปประคองท่านผู้เฒ่าหมี ท่านผู้เฒ่าหมี ท่านผู้เฒ่าหมี ใหญ่หนู ให้เจ้าหนุ่มนั่น พาเจ้าไป ข้าทนไม่ไหวแล้ว เมื่อเอ่ยคำ เลือดที่อยู่ในปากก็ไหลออกมาไม่หยุด มู่อิงซียื่นมือออกไปเช็ด ยิ่งเช็ดเลือดก็ยิ่งออกมามากขึ้น ราวกับเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดสิ้น ท่านผู้เฒ่าหมี อย่าทำให้ข้าตกใจ ไม่มีทางเกิดเรื่องขึ้นกับท่านแน่ เสียงหยดน้ำตาของมู่อิงซีหล่นลงบนพื้นดังแปะ เหตุใดท่านต้องรับฝ่ามือนั้นแทนข้า ทำไม ข้าไม่ต้องการให้เกิดเรื่องขึ้นกับท่าน คนที่ตายเพราะข้ามีมากพอแล้ว คนที่ข้ายอมให้ตายได้อีกก็คือตัวข้าเอง เด็กโง่เอ้ย ข้าเป็นไม้ใกล้ฟัง แม้จะไม่รับฝ่ามือนั้น ก็คงทนต่อไปได้อีกไม่นาน รีบไป เจ้าเป็นหมอ ควรรู้อาการข้า หากชักช้าต่อไป พวกเราสามคนจะหนีไปไม่ทัน มู่อิงซีร้องไห้เสียงดังด้วยความเจ็บปวด เธอรู้ ยิ่งเวลาผ่านไป ลมหายใจของท่านผู้เฒ่าหมีก็ยิ่งอ่อนแรงลง แม้เก๋อเฉาจะพาตัวเขาออกไปให้ได้ คาดว่าไปได้เพียงครึ่งทาง เขาก็คงทนต่อไปไม่ไหว ดังนั้นหากต้องตายอย่างเจ็บปวดทรมาน ระหว่างทางที่กำลังหนี มิสู้ปล่อยให้เขาจากไปอย่างสงบในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต เก๋อเฉา เจ้าหนีไป รีบไป ไม่ต้องสนใจพวกข้า เธอตะโกนไปทางเก๋อเฉา แต่เวลาต่อมา เก๋อเฉาก็ถูกเหล่าองครักษ์จับตัวไว้ ง้าวยาวชี้ไปยังประตูชีวิตของเขาโดยตรง พระชายา ข้าน้อยจะอยู่เป็นเพื่อนท่าน ถือว่าได้ทำตามที่ท่านอ๋องสั่งแล้ว ในดวงตาเก๋อเฉามองทะลุถึงความเป็นตาย ท่านอ๋องสามารถหนีออกไปได้ สำหรับเขาถือว่าพอใจมากแล้ว เด็กๆ ตามหาร่องรอยของโม่จิงอี้และคนอื่นๆ ต้องจับตัวพวกเขากลับมาให้ได้ พะยะค่ะ โม่เจิงพยุงตัวเดินไปถึงประตูห้องโถงใหญ่ ทว่าเพราะถูกแสงสว่างสาดส่องกระทบดวงตา จึงถอยกลับเข้าไปในโถงทันที สมควรตาย คิดไม่ถึงเลยว่าพิษหารในตัวเขาจะถูกบีบบังคับให้กำเริบขึ้นมาจริงๆ มู่อิงซีในควันเป็นพิษอะไร มู่อิงซีไม่สนใจคำถามเขา เธอร้องไห้จนน้ำตานองเต็มพื้นนานแล้ว เวลานี้กำลังประคองศีรษะของท่านผู้เฒ่าหมีไว้บนขาตน ตั้งใจฟังคำสั่งเสียของเขาอย่างสุดความสามารถ ใหญ่หนูมู่ หรือว่าพิษของเจ้าบีบบังคับให้พิษหาในตัวเขากำเริบ ใช่ นั่นเป็นสารเร่งพิษ ขอโทษด้วย ท่านผู้เฒ่าหมี ข้าไม่มีวิธีอื่น เดิมข้าคิดอยากให้พวกท่านหนีไป สารเร่งพิษจึงบังคับให้พิษในร่างกายท่านกำเริบเช่นเดียวกัน มิเช่นนั้น ท่านคงไม่ต้องบาดเจ็บ จนถึงชีวิตขนาดนี้ เธอกล่าวโทษตนเองอย่างหนัก เดิมทีผู้เฒ่าหมีไม่มีทางเป็นเช่นนี้ นี่เป็นเพราะเธอที่ทำให้เกิดขึ้นเอง ไม่เกี่ยวกับพิษ เจ้าทำถูกต้องแล้ว หากมิใช่เพราะเจ้าปล่อยควันพิษออกมา ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจหนีออกไปไม่ได้ หนีออกไปได้เท่าไรก็เท่านั้น มีเหตุจำเป็นใดที่ต้องตายด้วยกันที่นี่ เหตุการณ์เมื่อครู่ หากยื้อเวลาต่อไป ข้าเองก็ต้องมีจุดจบเช่นเดียวกัน โม่เจิงฝึกวิทยายุทธชั่วร้ายจนร่างกายแข็งแกร่งราวกับทองแดงเหล็กกล้า เมื่อครู่ข้าลองแล้ว แม้พิษจะกำเริบ ข้าก็ยังไม่สามารถแทงทะลุตัวเขาได้ ต้องให้เจ้าหนุ่มโม่วางแผนให้รัดกุม ท่านผู้เฒ่าหมี เป็นข้าและโม่จิงอี้ทำร้ายท่าน ตอนนั้นหากท่านไม่ช่วยพวกเรา ท่านกับเสี่ยวหานตอนนี้คงยังอยู่ในหุบเขา ใช้ชีวิตซ่อนตัว โดยไม่ต้องกังวลสิ่งใด เรื่องอย่างในวันนี้คงไม่เกิดขึ้น ความรู้สึกกล่าวโทษตนเองและเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจมู่อิงซียิ่งมีมากขึ้น หยดน้ำตาราวกับเม็ดไข่มุกไหลออกมาไม่หยุด ตกลงบนใบหน้าของผู้เฒ่าหมี ใหญ่หนูมู่ อย่าร้อง โชคชะตาฟ้าลิขิต ข้าใช้ชีวิตมาจนอายุขนาดนี้ ถือว่าสมควรแล้ว ข้าไม่เคยคิดเสียใจภายหลัง ที่ได้ช่วยพวกเจ้า ถึงขั้นดีใจที่พวกเจ้าสามารถมาอยู่ข้างกายข้าและเสี่ยวหานได้ ก่อนหน้านี้ข้าเป็นมือสังหารอันดับหนึ่งแห่งเจียงหู มือทั้งสองเต็มไปด้วยเลือด และชีวิตผู้คนมากมาย ตายไปแล้วคงต้องลงนรกสิบแปดชั้นสินะ ชีวิตที่ผ่านมา ความดีเพียงเรื่องเดียวที่ทำ คงเป็นเรื่องที่ช่วยพวกเจ้า ถือว่าได้สะสมบุญให้ตัวเองแล้ว เจ้าไม่ต้องโทษตัวเอง แม้จะไม่ช่วยพวกเจ้า จากความสามารถของโง่เจิงและเย่ชง ตามหาข้าเจอ เป็นเรื่องที่ไม่ช้าก็เร็วต้องเกิดขึ้น หากจะโทษ ก็ต้องโทษที่ตอนนั้นข้าพรากชีวิตผู้คนไปมากมาย ตายไปก็ดี ชีวิตที่แก่ชรานี้ของข้า ควรชดใช้ให้คนเหล่านั้น ที่ต้องตายเพราะน้ำมือข้า ท่านผู้เฒ่าหมี อย่าพูดเช่นนี้ ใหญ่หนูโม่ เจ้าสอนวิชาการรักษาให้เสี่ยวหาน ขณะที่ข้ากำลังสับสนมึนงง เป็นนางที่ส่งยามาให้ ถึงทำให้ข้าไม่ถึงขั้นสูญเสียความเป็นตัวเอง ข้าดีใจมากที่สามารถจากไป ทั้งที่มีสติรับรู้ ไม่ใช่ตายจากไป พร้อมกับการกลายเป็นเครื่องมือเข็นฆ่าผู้คน ทว่าเสี่ยวหานเป็นสิ่งเดียวที่ข้าวางใจไม่ลง จากนี้ไปเจ้าจะต้องดูแลนางแทนข้าให้ดี แน่นอน ข้ามองว่าเสี่ยวหานเป็นน้องสาวตั้งนานแล้ว จะต้องดูแลนางอย่างดีแน่ หากเธอยังมีโอกาสแล้วก็ เพื่อไม่ให้ผู้เฒ่าหมีกังวลใจ เพื่อไม่ให้เขาหลงเหลือความเสียใจ โมอิงซีจึงพยักหน้ารับปากอย่างสุดชีวิต สิ่งเดียวที่ข้าเสียใจ คือท้ายที่สุดไม่สามารถพบหน้าเสี่ยวหานเป็นครั้งสุดท้าย แต่สิ่งนี้ไม่สำคัญแล้ว ขอเพียงนางสุขสบายดี ย่อมดีกว่าอะไรทั้งหมด นางชื่นชอบการรักษาและยาสมุนไพร ในวันหน้าหากเป็นไปได้ เจ้าสอนนางต่อไป ให้นางได้เป็นหมอที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ถือเสียว่าล้างเลือดที่เปื้อนตัวแทนข้าได้หรือไม่ สายตาเขาเริ่มเหม่อลอย มองไปยังท้องฟ้าอย่างไร้จุดหมาย ทว่าในน้ำเสียงกลับเต็มไปด้วยความคาดหวัง ได้ ข้าจะถ่ายทอดวิชาความรู้ในการรักษาทั้งหมดให้กับเสี่ยวหาน ดี ดี ดีเหลือเกิน ข้าสบายใจแล้ว คำพูดจบลง ดวงตาเขาค่อยๆปิดลง ใบหน้านิ่งสงบ ความปรารถนาที่เหลืออยู่ ความเจ็บปวดที่แบกรับมาตลอดชีวิต ในเวลานี้ถือว่าได้ชดใช้แล้ว ท่านผู้เฒ่าหมี โมอิงซีร้องเสียงดังอย่างเจ็บปวด เธอรับปากกับเสี่ยวหานว่าจะตามหาผู้เฒ่าหมีให้พบ แต่สุดท้ายเสี่ยวหานและผู้เฒ่าหมียังไม่ทันได้พบหน้าก็ต้องจากกันแล้ว แม้เธอจะสามารถมีชีวิตรอดออกไปได้ แต่จะมีหน้าไปพบกับเสี่ยวหานได้อย่างไร เย่ชง ตรวจสอบทุกคนที่ปลอมตัวแฝงเข้ามาในพระมังกรเพลิงนิลและสำนักบนเขายุนเย่ หาตัวออกมา แล้วฆ่าได้โดยไม่ต้องรอคำสั่ง โม่เจิงออกคำสั่งด้วยความโกรธแค้นอยู่ภายในห้องโถงใหญ่ พะยะค่ะ เด็กๆ จับเขาขังไว้ที่สระน้ำชีเหล่อก่อน เย่ชงชี้ไปยังเต๋อเฉา แล้วออกคำสั่งกับองครักษ์ สายตาเย็นชาจ้องเขม็งไปที่โม่อิงซี ซึ่งกำลังร่ำไห้อย่างเจ็บปวด ไม่รู้มาก่อนเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างหมีตีและนางจะมีมากมายขนาดนี้ เอาร่างตาเฒ่านั่นโยนออกไปในหุบเขาที่แห้งแล้ง ให้สัตว์ร้ายกัดกิน เมื่อมู่อิงซีได้ยินคำพูดนี้ ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาที่มองไปยังเย่ชงแฝงไปด้วยความอาฆาตแค้น เย่ชง ท่านไม่สมควรเป็นตาของเสี่ยวหาน นางเติบโตมาได้เพราะท่านผู้เฒ่าหมี ในใจนาง ท่านผู้เฒ่าหมี ถึงจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของนาง หากนางรู้ว่าท่านฆ่าปู่ของนางด้วยมือท่านเอง ตลอดชีวิตนี้ นางไม่มีทางให้อภัยท่านแน่ สมควรหรือไม่สมควร ไม่จำเป็นต้องให้เจ้ามาตัดสิน ความจริงคือ อย่างไรข้าก็เป็นตาของเสี่ยวหาน ต่อไปเสี่ยวหานจะไม่ได้พบกับเจ้าอีก เย่ฉงหัวเราะเยาะ นี่นางคิดว่าเขาจะปล่อยให้เสี่ยวหานรู้เรื่องหมีตีงั้นหรือ ช่างโง่เขลาเสียจริง พวกเจ้ายืนเฉยอยู่ทำไม ยังไม่รีบลงมืออีก เย่ฉงตำหนิเหล่าองครักษ์ กลุ่มคนไม่เอาไหนพวกนั้น แค่สูดดมควันพิษเข้าไปหน่อย ทุกคนก็กลายเป็นตัวไร้ประโยชน์ องครักษ์กำลังจะเดินไปจับตัวเก๋อเฉาและหมีตี ก็ได้ยินมู่อิงซีตะโกนด้วยเสียงที่แหบแห้ง ห้ามแตะต้องพวกเขา โม่เจิง ให้เวลาข้าอีกหน่อย ข้ามีเรื่องต้องพูด เย่ชงไม่รู้สึกกลัว แต่โม่เจิงไม่เหมือนกัน ในเวลานี้พิษหานของเขากำลังกำเริบ ความเจ็บปวดที่ต้องทนรับทุกอย่างไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไป ความสามารถในการแยกแยะและวิเคราะห์ก็ลดลง นางทำได้เพียงแค่ต่อรอง ถึงสามารถชนะได้ เย่ชงยิ้มเยือกเย็น มู่อิงซี่ พวกเราไม่รบกวนการบอกลาครั้งสุดท้ายของเจ้ากับหมีตี ถือว่าได้ทำสิ่งที่สมควรทำให้แล้ว เจ้าคิดว่ายังจะสามารถปกป้องซากศพเขาได้อีกหรือ ปกป้องได้หรือไม่ ไม่ใช่ท่านตัดสินใจเพียงลำพังได้ ต้องให้ท่านอ๋องโม่ตัดสิน หรือจะบอกว่าท่านหวาดกลัวกระทั่งซากศพเขาจนร้อนใจ อยากจะล้มล้างเขาจนรอแทบไม่ไหวแล้ว เจ้า เย่ฉงขบเคี้ยวเขียวฟัน หญิงผู้นี้ช่างปากคอเราะร้ายนัก ความตายมารออยู่ตรงหน้า ยังคิดจะยุยงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับโม่เจิงให้แตกแยกอีก แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับท่านอ๋อง เย่ชง พวกเขาไม่สามารถลงมือทำอะไรได้แล้ว ข้าอยากจะฟังสักหน่อย ว่านางยังมีอะไรที่อยากพูด พะยะค่ะ เย่ฉงมองไปทางโม่เจิง ที่หลบเข้ามาในห้องโถงใหญ่ ยกมือคำนับรับคำสั่งแล้วถอยไปอีกทาง ในเมื่อคนตายไปแล้ว ต่อให้มู่อิงซีจะเจ็บปวดมากแค่ไหน ก็เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์นี้ไม่ได้ ตอนนี้ยังมีเก๋อเฉาที่ได้รับผลกระทบด้วย เธอไม่สามารถไม่สนใจเขาได้ เธอประคองศีรษะผู้เฒ่าหมี แล้ววางลงบนพื้นอย่างระมัดระวัง พยายามเก็บกดความเจ็บปวดในใจเอาไว้ คำนับแล้วเอาศีรษะโขกกับพื้นแรงๆสามครั้งให้เขา แอบตัดสินใจอยู่ในความคิด เธอจะต้องชำระแค้นนี้ให้เขา ส่วนเสี่ยวหาน หากเธอไม่สามารถทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ได้ ก็ต้องขอร้องให้ผู้อื่นดูแลแทน เมื่อคำนับเสร็จ มู่อิงซีหมุนตัวกลับ มองไปยังด้านในห้องโถงใหญ่ ความโศกเศร้าภายในดวงตาปิดไม่มิดแม้สักนิด โม่อิงซีนายท่านโม่เพิ่งถามเจ้า พิษที่อยู่ในควันคืออะไร เย่ฉงดูถูกการกระทำของนาง เห็นนางเตรียมพูดกับโม่เจิง จึงทวนคำถามเมื่อครู่อีกครั้ง ตอนนี้ยังไม่ใช่ต้นเดือน อาการพิษหารกำเริบของนายท่านโม่เพิ่งผ่านไป ตอนนี้กลับกำเริบขึ้นอีก แท้จริงมู่อิงซีทำได้อย่างไร มู่อิงซีเอ่ยลอดไรฟันออกมาสามคำ สารเร่งพิษ เธอกัดฟันแล้วเอ่ยต่อ โม่เจิง ข้าหนีไปไม่ได้แล้ว และไม่คิดที่จะหนีไป ฮะ เพียงแค่พิษหารกำเริบ แม้แต่แสงสว่างท่านก็ยังพบเจอไม่ได้ ช่างไร้ความสามารถนัก หลายวันก่อนเธออ่านตำรายามากมายเกี่ยวกับพิษหาร เพราะเหตุนี้ในตอนที่พิษหารกำเริบ โม่เจิงจึงให้คนล้อมผ้าสีดำเอาไว้ทั่วทั้งเรือน เป็นเพราะถูกแสงสว่างไม่ได้ ทำได้เพียงใช้ชีวิตอยู่ในความมืด
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ